มีหน้าสาย M กดไปเฮ้ยจึ๊บปึ๊บอาเซนกามานี่เอ้ยอันนี้ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยโอเคได้อยู่เออสาย M ตีเลยอุ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วแจ็คเออเฮ้ยพันกว่าท่านผู้ชมเห็นไหม
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเตอร์สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
อะไรครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดิเจอร์คนเดียวกับรายการ Just for Mina นะครับผมโอเคนะฮะเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ใน patch ใหม่แล้วนะครับผมซึ่งเพิ่งอัปเดตมาเลยนะฮะมีน่าของผมได้รับการ buff เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมตบมือกันหน่อยตบมือตบมือ โอเคนะฮะซึ่งการ buff มาเนี่ยก็เดี๋ยวผมพูดคร่าวๆให้ฟังกันแล้วกันนะครับผมอ่าจะเห็นใต้หลอดเลือดเห็นไหมท่านผู้ชมอ่ะมันจะมีหลอด stack ขึ้นมาแล้วนะฮะซึ่งมีน่าเนี่ยสามารถเก็บ stack ได้สิบ stack นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดาจากตัวเรานะฮะตีโดนอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็เราโดนฝั่งตรงข้ามตีด้วยนะฮะที่เป็นฮีโร่เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมทั้งตีแล้วก็ skill นะฮะมันจะขึ้นหนึ่ง stack ทุกๆหนึ่งฮิตอ่ะแต่เพื่อนกูใส่ละ อุ้ยเอ้ยโอ้โหได้ยินว่านายก็ buff เหรอฮะอาเซนกาอาเซนกาก็ buff มานะผู้ชมไม่ว่ามีแต่คน buff เลยนะโอ้โห เพื่อนเราโดนป่วนป่าลิกเตอร์น่าจะกันได้อยู่ สลิมนำร่องจะเวทว่างั้นจะเวทว่างั้นโอเค ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า อู้ไม่น่าได้นะ buff เดินไปเดินมา ดึงให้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 เอาสิเอาสิเอาตีเข้าไปตีเข้าไปอ้าว flicker ด้วย flicker ด้วยเอาแล้วสวยสวยสวย โอเค โอ้ผมว่าไม่น่าได้ว่ะเพื่อนเพื่อน ผมว่าไม่น่าได้ว่ะเพื่อนโอ้มันออกแล้วเพื่อนไป เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด อันนี้คือได้อันนี้คือได้โอ้โห ฟาดเบิดฟาดเบิดเฟิร์ดบาส โอเค ท่านผู้ชมเอออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบโดนพูดยังไม่จบใช่ไหมแล้วพอ stack มันเต็มเนี่ยท่านผู้ชมเราจะสามารถกด skill หนึ่งได้อีกรอบนะฮะซึ่งมันจะเป็น skill หนึ่งเวอร์ชันอัปเกรดนะฮะอ่าเวอร์ชันอัปเกรดยังไงก็คือ มันจะสร้างความเสียหาย True Damage ด้วยอ่าเดี๋ยวทำให้ดู ปุ๊บชุดอุ๊ยอุ๊ย มองไม่ทันว่ะมองไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เว้ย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  เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหอะไรโดนใจให้ทำแบบนั้นเอ้าโอ้โหตายเลย โอ้โหแล้วป่าผมมาแล้ว ป่าได้คิวแล้วครับโอเคสวยครับ สวยครับสวยมากๆสลิมบอกว่าโทษว่างั้น โอ้โหอะไรโดนใจให้โดดไปแบบนั้นวะเพื่อนโอเค ไม่น่าได้เนาะไม่น่าได้สลิมไม่อยู่ฮะ เดี๋ยวผมต้องกลับละไปแต่ละ stack ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะผู้ชมอ่ามันจะเพิ่มความเร็วในการวิ่งให้มีหน้าด้วยนะฮะคือยิ่งมี stack ยิ่งวิ่งไวนะฮะอ่า แล้วก็ stack มันมีเวลาหายของมันด้วยนะถ้าเราไม่ได้ตีหรือว่าไม่ได้ทำอะไรต่อเนื่องให้มันแบบเพิ่มอยู่ตลอดเวลาก็หายไปนะอย่างเมื่อกี้นะฮะโอเคประมาณนี้ นะครับผมนี่ เนี่ยต้องตีธรรมดาเท่านั้นนะเมื่อกี้ใช้ skill ใส่ creep ไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม ใส่คนก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน อุ้ยน่าจะได้นะน่าจะได้นะน่าจะได้น่าจะได้น่าจะได้ โอเค บอกเลยว่าปรับมาปรับมาเพื่อแบบรับ damage รัวๆท่านผู้ชม ยิ่งตัวไหนแบบรัวๆนี่เราชอบมาก <laughs> มีหน้าสาย M มีหน้าสาย M กดไปเฮ้ยจึ๊บปึ๊บ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชม เมื่อกี้รู้สึกว่า ulti กดใช้แล้วมันไม่ตามตัวเราใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหไม่รู้ว่ะอันนี้ต้องเฮ้ยต้องดูอีกรอบแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยแอบ nerf หรือเปล่าเนี่ย ulti เนี่ย ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมกด ulti แล้วแบบ ulti มันขึ้นอยู่ที่ มันขึ้นอยู่ที่เท้าเราอ่ะท่านผู้ชมโอเค แต่มันไม่ตามตัวนะเมื่อก่อนมันตามตัวใช่ไหมเป็นวงตามตัวเลยอุ้ยจับได้จับได้สวยสวย เอาสิครับเอาสิครับขอหน่อยขอสาย M สาย M สาย M ชอบชอบโดนตีชอบโดนกระทำชอบโดนกระทำมานี่หน่อยมานี่หน่อยปาดปื๊ดไปแล้วปาดปื๊ดไปแล้วใส่ไปเออ ได้ไปเนี่ย ปาด true damage ไปแล้วหกร้อยครับผมหกร้อยฮะโอ้โห เว้ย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  อุ้ย ได้เหรอได้เหรอ ระเบิด ไม่ตายไม่ตายโอ้โหเสียดาย ลากออกมาให้เพื่อนโอเค อืมไม่น่าได้นะติดมาหลอดอยู่ฮะ ไปดีกว่า มีโอเมนอยู่ข้างล่าง ฆ่าโอเมน <laughs> จะฆ่าโอเมนกันใช่ไหมจัดให้จัดให้ มัน ตัด โอ้ยไม่ถึง ไม่ได้แล้วฮะท่านผู้ชม มันลงมาปะเนี่ยไม่แน่ใจวะ โอเคฮะอยู่กับเพื่อนก่อนเนาะเดี๋ยวนะ เผื่อเพื่อนใส่วะเราเป็นลิกเตอร์ด้วย warp เล่นๆไปวะเฮ้ย อุ้ย มันแบบมันก้ำกึ่งมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งจัดๆยังไงดี โอ้ไม่น่าได้แล้วฮะโอเคงั้นกลับเลยดีกว่าเออเพื่อนเราได้ kill แล้ววิ่งไปวิ่งไปเปลี่ยนโมเดลด้วยนะฮะมีหน้าเนี่ยรู้สึกแบบ <laughs> ล่างยังไงรอดปะ นี่ โอ้ได้แล้วแหละมั้งนะ สวยสวยเข้าไปอือดีมากดีมาก ผมต้องไปล่างว่ะท่านผู้ชมตีเลยนะฮะ carry กับ mage ป่าเราฝากตีด้วยผมต้องมาล่าง อาเซนกาอาเซนกา ล่างไฟจบไปแล้วโอเค อาเซนกามานี่เอ้ยอันนี้ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยโอเคได้อยู่เออท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นป่ะเมื่อกี้ ulti มันมันขึ้นแค่ อ่าจุดล่าสุดที่เรายืนอะจุดล่าสุดที่เราใช้ ulti อะ ท่านผู้ชม <laughs> ฆ่ามาหลอดกันเถอะฆ่ามาหลอดกันเถอะ มีฟิกใส่ฟิกใส่อย่างเซียนอย่างเซียนเหมือนเรียนมาผมนี่ main มีหน้าเก่า นี่จัดไป ขอ true damage ขอโชว์ true damage จะเต็มแล้ว stack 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 จะเต็มแล้ว จึ๊บปาดปืดไปอือตายไม่เห็นครับผมมองไม่เห็นเลยฮะช็อตนี้มองไม่เห็นให้แล้วยังไงต่อครับผมก็ไม่ได้อะไรกลับมานะฮะ โอ้โห คือปาดไปนะท่านผู้ชมโอ้โหมองไม่ทันว่ะแต่มันแรงมันแรงนะท่านผู้ชมมันแรงจริงผมไปอ่านมาละ โอเค ต้องมี stack เนาะ เอาโดนหอกแบบนี้ก็ตาย เออ เหมือนจะ nerf ulti นะผมว่า nerf ulti แน่เลยคือมันเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์เหมือนมาลอดปาดดาบที่สองอะนะท่านผู้ชม <laughs> อารมณ์เดียวกันเลยเนาะอ่าแต่ว่า มันจะเหมาะกับการที่เราโดนกระทำมากกว่านะฮะ โอเคถ้าอย่างฝั่งตรงข้ามเป็นลาวิวเงี้ยท่านผู้ชมยิงรัวๆเงี้ย ผมว่ามีหน้าแม่งเหมาะเลยนะฮะ แต่เกมนี้ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยรัวเท่าไหร่เนาะเป็นวิปส่วนมากมีแต่ skill shot นะฮะช็อตช็อตแบบแรงๆไปเลยไม่ค่อยรัว โอเค อ่าแต่ก็เล่นได้เล่นได้อุ้ยโดดมา ฮึบ ulti ไป จบเล็บ โอเค ได้ได้ได้ แล้วจะจะอุ้ย อุ้ยตายไปแล้วอุ้ยเอาโอ้โหเรา flicker มาอะไรตรงนี้เนี่ยปาดเอ้ยโอ้โหมันเอออีกอย่างที่ลืมพูดไปเมื่อกี้ เต็ม stack แล้วมันปาดแล้วมันได้เลือดด้วยฮะท่านผู้ชมฝากดาซี่เก็บด้วย ฝากดาซี่เก็บด้วยตอนนี้ลิ้นกูพันกันหมดแล้วฮะ <laughs> พูด skill มั่วไปหมดแล้วฮะโมเดลใหม่มีหน้ามันรู้สึกมันรู้สึกมันวิ่งแบบว่าเหมือนย่อตัวนะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมยึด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  <laughs> เหมือนน้องย่อตัวเอ้ยมีหน้าไม่ใช่น้องมีหน้าต้องเรียกว่าเจ๊นะฮะ มีหน้าดูมีอายุมากๆหุ้ยใส่เพื่อนเหรอ ulti ก่อนโอเค ปึ๊บมานี่อ่าสวยอุ้ยไม่ตายเหรอโอ้จะเอาโอ้โหตายเอง โอเคอ่าได้สองอยู่ได้สองอยู่ <laughs> นึกว่าไม่ได้ใครเลยได้สองอยู่โอเคฮะผมว่าชัดละท่านผู้ชม ulti ulti โดน nerf ท่านผู้ชม <laughs> วงมันใกล้ขึ้นนะท่านผู้ชมวงมันนิดเดียวเองแล้วก็กดแล้วมันไม่ตามตัวเออเมื่อก่อนคือกด ulti แล้วแบบมันจะมีช่วงแบบเสี้ยววิหนึ่งที่เราสามารถแบบลาก ulti เราไปใส่ตัวที่แบบเออเขาวิ่งหนีได้ด้วยนะฮะแต่ตอนนี้คือกดแล้วมันมันขึ้นแค่แบบฟึบที่เท้า แล้วก็แค่นั้นแค่นั้นไม่ตามตัวละ <laughs> โอ้ nerf มีหน้าผมตรงนี้แต่มาเพิ่มความสามารถในการ passive แทนโอเค โอ้ยังไงครับยังไงครับยังไงครับตีเลยตีเลยผมชอบผมสาย M ผมสาย F เอ้ยโอ้ยปาดไม่ทัน ถ้าปาดทันนะโชว์ true damage เอาแต่ก็ยังได้ kill ฮะท่านผู้ชม อุ้ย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 เอออุ้ยฉี่ตายเลย <laughs> ดาซี่อย่างเกิด ดาซี่โคตรเกิด โอเคฮะผมจะมีช็อตโชว์แบบว่าปาด true damage ได้ดูปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยผมว่าแบบนี้เนี่ยมีหน้าเอาไปยืน offlane ได้ไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่าได้ไหม เอาไปยืนแล้วก็ไปออก rune damage ออกอ่า พวกเกราะไฟพวกอะไรไปยืนชนโอเมนอะไรเงี้ยท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะได้ว่ะ เออ โอเคเนาะแต่คงไม่มีใครทำเนาะโอ้โหโดดว่ะโดดว่ะเอาว่ะเอาว่ะนี่อุ้ย เฮ้ยมันชินแบบเดิมอะมันชิน ulti แบบเดิม โอเค สาย M ตีเลยอุ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วเจ๊กเออเฮ้ยพันกว่าท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมพันกว่าพันกว่า โอ้โดนล่ามโดนล่ามไม่ตาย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 สาย M สาย M เอออุ้ยโดนป้อมตีก็ขึ้นว่ะท่านผู้ชม เออโดนป้อมตีก็ขึ้นฮะแล้วก็จบไปครับผม passive เรา เอาว่า มัน มันเป็นแบบว่าแนวทางการเล่นแบบใหม่เลยฮะ <laughs> แต่ผมยังไม่ชิน ulti ว่ะ <laughs> ผมกด ulti พลาดไปหลายรอบแล้ว ดาซี่ เอ็ม วี พี ไป คือปกติอะกด ulti แล้วมันแล้วแบบเราวิ่งไปเราลาก ulti ไปใส่ตัวที่แบบไม่ได้อยู่ในวงได้ใช่ไหมท่านผู้ชมเออแต่ตอนนี้คือกดเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ละคือแบบเหมือนมันบังคับให้เราต้องเกี่ยว skill สองมาแล้วค่อย ulti อะท่านผู้ชมต้องให้เขาแบบว่ายืนติดตัวเราจริงๆอะ <laughs> เออก็ประมาณนี้โอ้เป็นอะไรที่ต้องปรับตัวฮะอุ้ยแต่ passive นี่ดีขึ้นจริงดีขึ้นจริงนะฮะท่านผู้ชมอาจจะเห็นมีหน้าแบบว่าไป offlane ก็ได้นะฮะในอนาคตครับผมเอาไปออกแบบว่า tank offlane คล้ายๆพวกโอเมนคล้ายๆพวกมอทอสอะไรเงี้ยท่านผู้ชมเฮ้ยอาจจะได้ไว้อาจจะได้ <laughs> เออเพราะว่าเราตีเก็บ stack แล้วแบบยิ่งมี stack เยอะมันยิ่งวิ่งไวนะครับผมแล้วก็ไอตีตรงเนี้ยมันจะเหมาะกับการที่ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวที่แบบตีรัวๆรัวๆแบบรัวๆอะไรอย่างฮายาเตะอย่างราวิลนะฮะโอเมนอะไรเงี้ยที่แบบเขาฟาดเรารัวๆแต่ว่ามันไม่ได้แรงมากอะท่านผู้ชม <laughs> เออเรียกได้ว่าสาย M นะฮะใครไม่รู้จักคำว่าสาย M ก็ไป search ดูนะครับผมแต่สำหรับคนที่ดูอนิเมะบ่อยๆผมว่าก็น่าจะรู้จักนะฮะ <laughs> โอเคมีหน้าสาย M แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย